รีวิวเครื่องเล่น CD แบบพกพานะครับ ยี่ห้อ KOIZUMI นะครับ โมเดล SAD สามเก้าศูนย์สาม นะครับ ใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้นะฮะ ตัวนี้ใช้ถ่าน สอง เอ จำนวน สอง ก้อนนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบไฟ ดี ซี นะฮะ สี่จุดห้า โวลต์ บวกในนะฮะ แล้วก็ bass boost มี bass boost แล้วก็ mega bass นะหูฟัง ระบบสตูดิโอนะครับ ตั้งโปรแกรมได้หน้าจอใสปิ๊งนะครับ ไม่มีรอยดำนะครับ เริ่มต้นใส่ถ่านด้านหลังนะครับ เสียบหูฟังหรือเสียบลำโพงข้างนอกออกข้างนอก กด Open ถาดนะฮะ รองรับ Audio Disc นะครับ ตัวนี้ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นสีเงินสลับขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเงินด้านๆนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวนะครับ กด play นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้เขียนบอกนะว่ารองรับ เอ็ม พี สาม ไหมนะครับ ผมไล่ดูแล้วนะฮะ มีระบบกันสั่น อี เอส พี นะครับ ตัวนี้นะครับ มีช่องให้ดูแผ่นหมุนด้วยนะครับ แต่น่าจะรองรับ Audio Disc นะ ไม่ได้เขียนไว้ อันนี้ผมขอลองโดยการ โดยใช้แผ่น Audio Disc แล้วกันนะครับ พอใส่แผ่นแล้วกด play ปุ๊บ มันจะก็ ก็จะกระพริบนะครับ กระพริบอ่านแผ่นนะฮะ พออ่านแล้วก็จะเริ่มอ่านเลยนะฮะ Bass boost on off ได้นะครับ ถ้าใส่หูฟังเสียงจะแน่นดีมากนะ เสียงจะแน่นมากนะครับ Next Track นะครับ ด้านจอจะมีเขียนคำว่า อี เอส พี นะฮะ เวลาเราตั้งโหมดตั้งโปรแกรมมันก็จะขึ้นตรงนี้ ตั้งโหมดตั้งรีพวกรีซัมพวก return อะไรได้หมดนะครับ เป็นโปรแกรมนะฮะ มีระบบกันสั่นนะครับ ไม่มีสะดุดนะครับ หน้าจอใสปิดครบนะครับ เครื่องสวยนะฮะ สภาพสวย มีรอยขีดข่วนบ้างตามกาลเวลานะครับ แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านปกตินะครับ โอเค พอจบการรีวิวนะครับ ปิดเครื่องก็กด stop สองรอบนะฮะ หัวอ่านสภาพดีนะครับ อ่านแผ่นปกตินะครับ จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ